ฮัลโหล FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาทำคอนเทนต์เรื่องร้านกาแฟกันอีกแล้วนะจ๊ะ หลังที่หายไปนาน เดี๋ยวเราจะพาไปที่ Farmer Coffee นะครับ จอมทอง ขณะนี้เราอยู่เส้นทางสายจอมทองดอยอินทนนท์นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปชมกัน Hello FC นะครับ เดี๋ยวเราจะไป Farmer Coffee จอมทองด้วยกันนะจ๊ะ โอเค เราก็ขี่มาสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็มาถึงนะครับ แยกราชพฤกษ์ โรงแรมราชพฤกษ์ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะจ๊ะ ร้านลึกลับนิดหนึ่งนะ แต่วิวโอเค very good เดี๋ยวเรามาชมกัน ไปตามป้ายเลยนะครับ ลูกศร เรื่อยๆ นิดหนึ่ง โอเค เรามาถึงกันแล้วนะ The Farmer จอมทอง เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านในกันนะจ๊ะ หลังจาก เราขี่รถมาได้สักระยะหนึ่งก็มาถึงกันแล้วนะครับ Farmer Coffee เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ เป็นท่ามกลางบรรยากาศนะครับ กลางทุ่งนา นะครับ ง่ายๆ สบายๆ ลมเย็นๆ บรรยากาศของร้านดีเลยทีเดียว เห็นไหมทุกคน สวย ท่ามกลางทุ่งข้าว ทุ่งนา บรรยากาศสวยงามมาก บรรยากาศ คาปูชิโน่จ้ะวันนี้ นี่นะครับบรรยากาศของร้าน ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ คาปูชิโน่จ้ะ หวานน้อยจ้ะ บรรยากาศของร้านนะครับ โต๊ะน่ารักมากนะครับทำจาก เศษเรือครับ แถมเจ้าของร้านมานะฮะ บรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียว บรรยากาศด้านหลังครับ จากด้านนี้ แพนไปครับ โอ้โห สวยงาม ทุ่งนาครับ ชมบรรยากาศภายในร้าน คุณปัตตาน่ารัก บรรยากาศน่ารักมากครับน่าอบอุ่น บรรยากาศน่ารักมากครับ Farmer Coffee จอมทอง เชียงใหม่นะจ๊ะ FC ทุกท่านนะครับ ตามมาได้ บรรยากาศสวยงาม ท่ามกลางทุ่งนา บรรยากาศดีๆนะครับ พักผ่อน นี่ครับ คาปูชิโน่ ของร้าน The Farmer ของเรา นี่ครับ อเมริกาโน่ น่ากินเลยทีเดียว เกิบใหม่ ฮิปโปอะ ลูกไหนมา
ซื้อสองคู่คนเดียวที่มันลดราคานะกะ ม่วนดีนะ เกิบเนี่ย มัน อันนั้น อะไรวะ มันอด แต่ส้นมันท้อง
บรรยากาศดีๆ นะครับ กินกาแฟ อิจฉาละสิ FC ทุกท่าน นี่ครับ
อาทิตย์หน้าลองแยง อาทิตย์หน้าลอง แต่ผมว่าอยากจะปิ๊กมาก่อนนะ อาจจะดูครับ
นี่ โอเคเลย เรื่อง รสชาติกาแฟ และวิวต่างๆนะจ๊ะ ยังไง FC นะครับ ก็ มาตามหาได้นะครับ The Farmer Coffee จอมทองเชียงใหม่นะจ๊ะ สำหรับ คลิปนี้ ก็ขอจบ เพียง Bye bye Thank you very good ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ Bigyaus Channel ด้วย คลิปหน้าเจอกันต่อไปที่ไหน คอยติดตามชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย